สวัสดีค่ะช่วงนี้เชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักกับทางทรบ5นะคะคำนี้อยู่กับดิฉันปาริชาติไวยกวีกมลอาจค่ะ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณและสายพระเนตรอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการสืบสานรักษาต่อยอดส่งเสริมเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมผลแห่งพระมหากรุณาธิคุณคือความเข้มแข็งเติบโตอย่างมั่นคงของสหกรณ์โคนมวาริชภูมิจำกัดจังหวัดสกลนครรวมพลังมุ่งมั่นสืบสานพระราชปณิธานการเลี้ยงโคนมอาชีพพระราชทานให้มั่นคงในสารคดีใต้ร่มพระบารมีวันนี้เสนอตอนสืบสานต่อยอดโคนมอาชีพพระราชทานติดตามได้กับคุณสมพิษบุตรสาระค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ทรงสืบสานรักษาต่อยอดอาชีพการเลี้ยงโคนมซึ่งเป็นอาชีพพระราชทานเพราะมีพระบรมราโชบายให้มีการพัฒนาสนับสนุนและต่อยอดทางด้านเทคโนโลยีให้กับกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมให้มีความก้าวหน้าและมั่นคงด้วยระบบของสหกรณ์ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นและสายพระเนตรอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงริเริ่มและส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงโคนมให้แก่เกษตรกรไทยและได้มีพระราชดำริจัดสร้างโรงโคนมสวนจิตรลดาขึ้นในปีพุทธศักราช 2505 เพื่อศึกษาค้นคว้าและเป็นตัวอย่างเผยแพร่ความรู้ส่งเสริมการเลี้ยงโคนมอย่างเป็นแบบแผนตามหลักวิชาการ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่สืบสานรักษาและต่อยอดโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อให้เกิดประโยชน์กับราษฎรของพระองค์มากที่สุด ทรงเปิดศูนย์รวมนมสวนจิตรลดาเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2562 เพื่อรองรับนมดิบจากเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมในประเทศ พร้อมมีพระบรมราโชบายในการสนับสนุนงานส่งเสริมผู้เลี้ยงโคนมและพัฒนาต่อยอดสร้างกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมเพื่อความมั่นคงในการผลิตระดับอุตสาหกรรมในรูปแบบสหกรณ์ตามแนวพระราชดำริ ปัจจุบันจะได้นำมาสู่เรื่องราวความสำเร็จจากการพัฒนาตามแนวพระราชดำริการเลี้ยงโคนมอาชีพพระราชทานความมั่นคงในรูปแบบสหกรณ์โคนมวาริชภูมิจำกัดอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร ซึ่งในปัจจุบันได้มีการพัฒนาต่อยอดมาอย่างต่อเนื่องโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานความช่วยเหลือสนับสนุนกิจการโคนมมาโดยตลอด
อาชีพการเลี้ยงโคนมเนี่ยเป็นอาชีพพระราชทานอย่างที่เราทั้งหลายได้ทราบกันอยู่แล้ว ว่าได้รับพระราชทานมาจากรัชกาลที่ 9 ต่อมาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าเนี่ยกรมสมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ยนะครับได้นำมาสานต่อยอด เพื่อที่จะทำให้อาชีพนี้เนี่ยเป็นอาชีพที่ มั่นคงแล้วก็มีรายได้ที่ชัดเจนแน่นอน โดยผ่านให้กรมเสริมสหกรณ์เนี่ยนะครับได้มีกิจกรรมต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการสหกรณ์ให้มีคุณภาพ หรือว่าการบริหารจัดการที่ดี รวมถึงการสนับสนุนในด้านเงินทุนให้สหกรณ์เนี่ยนะครับได้มีเงินทุนเพียงพอในการดำเนินธุรกิจ แล้วก็รวมทั้งการส่งเสริมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงงานแปรรูปนม หรือว่าโรงงานผสมอาหารสัตว์ของสหกรณ์เพื่อให้สหกรณ์เนี่ยได้สามารถบริการให้กับสมาชิกได้อย่างครบวงจร การที่ชาวบ้านได้เลี้ยงโคเพื่อผลิตน้ำนมโคเนี่ยนะครับทำให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับได้มีรายได้เสริมรายได้เพิ่ม จนปัจจุบันเนี่ยหลายครัวเรือนเนี่ยนะครับแทบจะเรียกได้ว่าเป็นอาชีพหลักในการเลี้ยงโคนมไปแล้วนะครับเพราะว่าการเลี้ยงโคนมเนี่ยเพื่อผลิตน้ำนมเนี่ยชาวบ้านสามารถมีรายได้ได้ทุกวัน แล้วแต่ปริมาณโคนะครับในการผลิตนมนะครับสหกรณ์โคนมวริชภูมิเนี่ยนะครับจำนวนสมาชิกเนี่ยมีอยู่ประมาณเกือบ 300 แต่มีสมาชิกที่เลี้ยงโคนมอยู่ประมาณ 120 ปริมาณโคนมก็ประมาณ1,000 กว่าตัวนะครับ ซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยเฉลี่ยแต่ละครัวเรือนเนี่ยนะครับก็จะสามารถทำให้เกษตรกรเนี่ยนะครับที่มีอาชีพเสริมในการเลี้ยงโคนมเนี่ยสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ
ตอนนี้สมาชิกก็ มีการส่งน้ำดิบให้กับสหกรณ์เนี่ยที่104 รายนะคะ แล้วก็รวบรวมน้ำดิบตอนนี้เฉลี่ยต่อวันอยู่ที่วันละ 29-30 ตันต่อวัน เมื่อรับนมดิบมาแล้วเส้นทางของการบริหารจัดการน้ำนมก็คือ มีการนำเข้าผลิตเป็นนมพาสเจอไรส์แล้วก็ UHT นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือมีการส่งจำหน่ายในรูปแบบของน้ำนมดิบด้วย
และด้วยพระมหากรุณาธิคุณและน้ำพระราชฤทัยได้ส่งผลให้กิจการโคนมของไทยมีความก้าวหน้าอย่างมั่นคง
ทางฟาร์มผมนี่จะผสมผสานกับ แนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง เอามาใช้ในฟาร์ม เพื่อให้มีความยั่งยืนในอาชีพมุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาหรือแก้ปัญหาอาชีพโคนม สร้างความเป็นอยู่ให้เกษตรกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีที่ว่ามีรายได้ที่จะส่งให้ลูกได้เรียนหนังสือ คือของผมนี่ก็เป็นอาชีพถ้าไม่ได้มาทำอาชีพเลี้ยงโคนมก็ไม่มีปัญญาที่จะ หาเงินส่งให้ลูกเรียนหนังสือประสบความสำเร็จเท่าเหมือนกับทุกวันนี้
วันนี้ได้สร้างคุณูปการใหญ่หลวงแก่กิจการโคนมของประเทศไทยได้มีความเจริญก้าวหน้าเพื่อให้การเลี้ยงโคนมอาชีพพระราชทานนี้เพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพให้แก่เกษตรกรไทยได้อย่างมั่นคง จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสืบสานรักษาต่อยอดอาชีพการเลี้ยงโคนมพระราชทานท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 อาชีพของเกษตรกรไทยจึงสามารถเป็นจุดแข็งในการพัฒนารายได้ที่มั่นคงสวัสดีค่ะ
จบข่าวในพระราชสำนักค่ำนี้แล้วนะคะ ช่วงนี้ดิฉัน ปาริชาติ ไปกวีกมลอาจพร้อมด้วยทีมงานทุกคนขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ